สวัสดีครับ อยู่กับช่องอีสานใต้ใจมันรักครับ by บังบอยครับ วันนี้มาอัปเดตรถเกี่ยวครับ อัปเดตความคืบหน้า นี่ก็แล้วแล้วครับ เหลือเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆครับ คันนี้ก็แล้วแล้วครับ พร้อมเกี่ยวแล้วครับ นี่ครับ ตูดใหม่ครับ งานสร้างครับ ไปเบิ่งนะครับ ว่าเหลืออิหยังแหน่ครับ ตัวนี้คันปี 57 ครับ เหลือชุดใบมีดครับ นี่ก็ถ้าเบิ่งครับ เสริมใบมาครับ เกี่ยวเดิมเสริมใบครับ ว่ามันสิผ่านบ่ ก็นี่ครับ ชุดคอสปริงก็แล้วแล้วครับ นี่ครับ ผ่านบ่ครับ คอสปริงครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ ผ่านบ่ครับ น่าจะผ่านอยู่มั้งครับ แต่ในใจผมอยากใส่สปริงข้างบนนี่ครับ สปริงสั้นข้างบนนี่ แต่ว่ามันหาบ่ได้ครับ มันบ่มีครับ นี่ครับ โอ้ หลังคาก็บ่เปลี่ยนให้กันแหน่บ่ครับ โอ้ เถ้าแก่สิบ่เปลี่ยนให้แหน่บ่ นี่ก็เปลี่ยนใหม่ครับ ชุดนี้เปลี่ยนใหม่ นี่ก็เปลี่ยนใหม่ครับ ชุดลูกนี่ครับ เพลาลูกเบี้ยว บ่มีหยังหลายครับ บ่ได้ถ่ายคลิปครับ บ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิป นี่ก็เสริมตู้แล้วครับ เสริมนิ้วครึ่งครับ เหลือเฟือครับ นิ้วครึ่ง นี่ครับ ใบปัดฟางครับ คันไผสิเอาไปเฮ็ดตามก็ได้เด้อครับ อันนี้ก็เลื่อนจากรูเก่ามันมาอีกครับ เลื่อนมาจักหน่อย มันเลื่อนได้อยู่ครับ แล้วก็ เจาะรูครับ ยึดแบบยึดน็อตเอาครับนี่ แบบยึดน็อต อันนี้ก็แต้มไว้ครับ มันยึดบ่ได้ครับตรงนี้ ถ้ายึดปุ๊บ ฟางมันสิมาเกาะอยู่นี่ครับ เลยแต้มเอาครับ เวลาถอดก็ถอดน็อตสองตัวแล้วก็เจียตรงนี้ออก ได้ครับ พอได้อยู่ครับ พอได้ฟาง ฟางค้างอยู่ในตออยู่ครับ อันนี้ก็อัดไว้ครับ ถ้าเบิ่งว่ามันสิอยู่บ่อยู่ครับ เขามันมักลงมาอยู่ตรงนี้ครับ ตรงซอกถังน้ำมันนี่ครับ ทางนี้ก็คือกันครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ นี่ก็เดิมๆ ให้ถ่ายเบิ่งครับ นี่ก็ซื้อเปลี่ยนใหม่ครับ จักสิแล้วหม่มปีบ่น้อ ผมย้านแตกอีกอยู่นี่ <laughs> ปีนั้นก็ซื้อมาใส่ใหม่ เกี่ยวบ่ทัน พอได้จักไร่ก็แตกอีก ของใหม่จั่งใดก็งามเนาะ นี่ครับ เบิ่งคันนี้ คันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับ เพราะว่าปีก่อนเฮ็ดหลายแล้วครับ บ่ได้เฮ็ดหยังหลาย ก็ตูดก็ตูดเก่าครับ ตัวนี้ ตูดเก่า นี่ครับ คันนี้แหละครับ ที่ว่าใส่ตัวนั้นมา บ่พอจักไร่ก็แตกอีก ตัวนี้แตกข้างหลัง เลยบ่ใส่ อันนี้เป็นสติกเกอร์ติดใหม่เด้อครับ มันเป็น dc70 ครับ ตัวนี้ไปซื้อสติกเกอร์มา 70G ครับ รถนี้เป็น 70 แปลงถังอุ้มครับ นี่ครับ ถังอุ้มก็มีครับ ถังอุ้มครับ แบบบิวใหม่ ถังอุ้มครับ ถังอุ้มศูนย์เลยนะครับนี่ ใครสนใจก็ทักมาครับ เบอร์ 0981158615 ครับ ถังศูนย์ครับ บิวใหม่ นี่ท่อ ท่อมันครับ มีเบิดทุกอย่างครับ นี่ข้างในครับ เดิมๆ ครับ ราคาคุยกันครับ ราคาบ่สูงแฮงครับ คุยกันได้ครับ เพื่อรอเฮ็ดสีครับ ตอนนี้บ่ทันมีเวลาครับ มีอยู่ประมาณสามใบครับ มีแบบสภาพแบบตามสภาพก็มีครับ โอ้ ของอุยุอะยะหลายแฮง จักหยังเป็นหยัง ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็เช็คเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็รอแต่ข้าวครับ กับชุด รอข้าวสุกครับ ก็รอแค่ชุดหัวจรวดครับ สั่งมาอยู่ บ่ทันฮอดอยู่ จักสิฮอดมื้อใด นี่ก็เปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิก คันนี้มัน ตัวเดินมันหอนครับ มันเป็นนำหยังครับ ฝาก FC ซอยบอกแหน่เด้อครับ ตัวเดินมันหอนครับ เวลาเดิน นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกครับ อาจจะบ่ค่อยมีเวลาถ่ายให้เบิ่งครับ เพราะว่าขับรถนำ ซ่อมนำครับ